ขณะที่กลุ่มคนเสื้อแดงบางส่วนนะครับในชื่อประชาชนผู้รักประชาธิปไตยครับก็ได้มีการรวมตัวกันผ่านโลกออนไลน์จัดกิจกรรมแฟลชม็อบที่บริเวณหน้าศาลแพ่งนะครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยครับ เมื่อช่วงเย็นของวันนี้นะครับที่บริเวณหน้าศาลแพ่งประชาชนผู้รักประชาธิปไตยแสดงกิจกรรมในเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองโดยการจุดธูปเรียกความยุติธรรมกลับคืนมาเพราะไม่เห็นด้วยกับการที่ศาลแพ่งมีคำวินิจฉัยห้ามศูนย์รักษาความสงบหรือสรสบังคับใช้คำสั่งพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินแต่แก่ม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งขัดแย้งกับคำพิพากษาของศาลแพ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่วินิจฉัยว่าไม่สามารถก้าวล่วงอำนาจของฝ่ายรัฐบาลได้ โดยนางสาวเสาวลักษณ์โพงามผู้เข้าร่วมทำกิจกรรมก็ระบุนะครับว่าส่วนตัวไม่ได้เห็นด้วยกับการประกาศพรกฉุกเฉินเพราะถือเป็นการละเมิดสิทธิประชาชนแต่คำวินิจฉัยของศาลแพ่งเป็นการก้าวล่วงอำนาจของฝ่ายบริหารซึ่งขัดกับคำวินิจฉัยของศาลแพ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ได้วินิจฉัยว่าเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์จึงไม่สามารถก้าวล่วงได้ทางที่กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ได้ชุมนุมอย่างสงบสันติ เพราะมองว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวเป็นการรัฐประหารโดยตุลาการเพราะทำให้รัฐบาลไม่สามารถใช้อำนาจในทางกฎหมายเพื่อดูแลรักษาความสงบของประชาชนได้
ตัว ศาลแพ่งเองเนี่ยไม่มีอำนาจในการวินิจฉัยคดี เกี่ยวกับเรื่องพระราชบัญญัติพระราชกำหนดพรกฉุกเฉินเนื่องจากว่าตัวศาลแพ่งเองเมื่อประมาณปีห้าสามได้มีคำวินิจฉัยว่าตัวศาลแพ่งเองเนี่ย ไม่มีอำนาจในการวินิจฉัยคดีพรกฉุกเฉินเพราะเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารแต่ณวันนี้เมื่อฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้ามายื่นคำร้องขอ เพิกถอนคำสั่งศาลแพ่งเพิกถอนคำสั่งในการออกประกาศพรกเนี่ยตัวศาลกลับวินิจฉัยรับบอกว่ามีอำนาจแล้วก็อ้างเหตุที่ประเด็นสำคัญก็คือว่าบอกว่าการชุมนุมของกปปสเนี่ยเป็นไปโดยความสงบเรียบร้อยซึ่งเราเห็นว่า มัน ใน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 ทางการเมืองตัวดิฉันเห็นว่า คำวินิจฉัยของศาลแพ่งเนี่ยเป็นการล่วงละเมิดอำนาจของฝ่ายการบริหารงานราชการแผ่นดิน
อย่างไรก็ตามนะครับการจัดกิจกรรมแฟลชม็อบในครั้งนี้ของประชาชนผู้รักประชาธิปไตยเป็นการรวมตัวกันผ่านเครือข่ายโลกออนไลน์เพื่อแสดงจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยกับความอยุติธรรมก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับโดยไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นแต่อย่างใดครับ